อ่าวันนี้จะพาโกโก้โกโก้จะไปซื้ออะไรนี่คาบคาบถุงเลย
เบิ่งถือบ่ถือบ่ถือบ่ค่ะ
มาเลยมาเลยโกโก้
ไปออกไปไป
เราไปร้านค้าเลย
ไปมันสิบ่ทัน
ไป เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวรอก่อน โกโก้ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนโกโก้จะไปซื้อกาแฟ มื้อนี้มากินกาแฟเดี๋ยวมื้อนี้ มามาบ่กินขนมมื้อนี้เปลี่ยนเมนูใหม่แล้วไปเราไปร้านค้าไป วิ่งอย่างเดียวนะเจ้านะ อ่าตามโกโก้ไป โกโก้ไป ไปไปไปเราเราเราเข้าร้านเลย
เอาอีกบ่เว้ย
อ่าเอาเอาไปไปให้คนขายเลยให้คนขายเลยมานี่เอาตังค์มานี่
มา มาอันนี้มานี่มานี่เร็ว เอ้ยตกช่วง
มานี่ ไปเอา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 เข้าไปเลยเอาไปขายเลยไปจ่ายตังค์ก่อน บ่ยอมให้
มันจะยังอีกวัน เออ เอาหมดมันย่านว่ามันสิขากันคือ
อ่ะอ่ะ อ่าได้ขนมแล้วกลับบ้านแล้วโกโก้กลับบ้านแล้วครับ
แต่มาทางนั้นก็สองตัวนี่มันจอดมันแต่ว่า
เอาสองข้างเลย
มาวัดได้พรนำกันมาดังๆอย่างมันนอนอยู่นี่
เดี๋ยวก่อนรอก่อน ไม่เอา โอ้ยเพิ่นไปบ้านไปไป
ไปฮอดบ้านเลยบ้านนั่น
ไป คน
เดียวตัวละนั่น
ได้ขนมฮอดบ้านแล้ว อ่ะรอก่อน
ที่ละวัน
รอก่อน
โกโก้มานี่มานี่เอ้ย มานี่รอก่อนมานี่
โอ้ยบักหมากินกาแฟเอ้ย <laughs> กาแฟบ่กินมื้อนี่ เปลี่ยนเป็นน้ำเขียวน้ำแดงแล้วมึง มานี่ก่อน ได้แล้ววิ่งแก่นเข้าบ้านเลย ไม่รอเลยมานี่ก่อน อ้าว ว้าย โอ้ บ่ได้แล้ว